ประเภทของดนตรีไทย ประเภทของดนตรีไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ซึ่งแบ่งออกตามลักษณะการเกิดเสียงของเครื่องดนตรี 4 ประเภทใหญ่ๆ ตามลักษณะการบรรเลง ดังนี้ 1. เครื่องดีด 2. เครื่องสี 3. เครื่องเป่า 4. เครื่องตี
เครื่องดีด ใช้การดีดสายให้เกิดเสียง ตัวอย่างเครื่องดนตรีเครื่องดีด จะเข้ กระจับปี่ พิณ ซึง
เครื่องสี ใช้คันชักสีให้สายสั่นเกิดเสียง ตัวอย่างเครื่องดนตรีเครื่องสี ซอสามสาย ซอด้วง ซออู้ เครื่องเป่า ใช้การเป่าลมเข้าไปทำให้เกิดเสียง ตัวอย่างเครื่องดนตรีเครื่องเป่า ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลิบ ปี่ชวา ปี่ใน แตรงอน แตรสัง เครื่องตี ใช้การตีเคาะเพื่อให้เกิดเสียง แบ่งได้อีกเป็นสองกลุ่ม เครื่องตีที่มีเสียงแน่นอนหรือมีโน้ต ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก ระนาดเหล็ก เครื่องตีที่ไม่มีเสียงแน่นอนหรือไม่มีโน้ต กลองทัด ฆ้องแขก ฉิ่ง ฉาบ โหม่ง
สรุปแล้ว เครื่องดนตรีไทยแบ่งประเภทเครื่องดนตรีที่เกิดจากแหล่งเกิดเสียงของเครื่องดนตรีนั้น